สวัสดีครับ มาจากคณะทันตแพทยศาสตร์นะครับ รหัส 6204034 วันนี้มาก็อยากจะมาแสดงความยินดีกับน้องๆปีหนึ่งและมาก็อยากฝากถึงน้องๆทุกๆคนนะครับว่าใช้ชีวิตให้มีความสนุกมากๆทั้งเรื่องเรียนเรื่องเพื่อนๆเรื่องกิจกรรม แล้วก็จะเป็นปีเดียวที่เราจะได้อยู่ใช้ชีวิตร่วมกับเพื่อนๆในคณะอื่นด้วยครับ สู้ๆนะครับ ไว้เจอพี่มาที่มหาลัยก็ทักทายกันได้นะครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะน้อง ๆ ทุกคนพี่คะน้านะคะ รหัส 558 วิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับน้อง ๆ ปีหนึ่งทุกๆ คนเลยนะคะ เข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะสำหรับน้อง ๆ หลาย ๆ คนนะคะ ที่ตอนนี้อาจจะต้องมีเรียนออนไลน์เนาะหลาย ๆ วิชาบางวิชานะคะ ก็พี่คะน้าเข้าใจนะคะ ว่ามันก็อาจจะมีความยากลำบากเนาะในการเข้าเรียนในการเรียนรู้ แต่ว่า พี่คะน้าอยากให้น้องๆ เปลี่ยนใหม่คิดใหม่นะคะ ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเฮ้ยนายนี่เราเป็นแบบรุ่นแรกเลยนะ ที่เราได้มีการเรียนออนไลน์แบบนี้นั้นมันจะเป็นประสบการณ์ที่หาไม่ได้อีกแล้วค่ะ พี่คะน้าเชื่อว่าแม้ว่าเราจะมี limitation เรามีข้อจำกัดเนี่ยค่ะ การมีข้อจำกัดตรงนี้จะทำให้เรามีความคิดสร้างสรรค์นะในการดึงศักยภาพของตัวเองออกมาใช้นะคะ ว่าเราเนี่ยจะสามารถเรียนรู้ยังไงให้ดีที่สุดให้มันเข้ากับเรามากที่สุดค่ะพี่คะน้าเชื่อว่าเรามีศักยภาพมากพอมีความสามารถมาก ๆ อยู่แล้วล่ะค่ะการเข้ามาอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยมหิดลได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ ให้น้องๆเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีความสุขแม้จะอยู่ที่ไหนก็ตามนะคะ พี่ชื่อคะน้า พี่ชื่อคะน้าชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
สวัสดีครับ คิมกูดเบิร์นนะครับ 608 ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยนานาชาติสาขาวิศวะคอมพิวเตอร์ครับ ขอยินดีต้อนรับน้องใหม่ทุกคนนะครับสำหรับน้องๆปีหนึ่งนะครับ มหาวิทยาลัยมหิดลก็มอบอิสระให้เราแล้ว ในชีวิตจะทำอะไรก็ได้ทำตอนนี้ครับ ปีหนึ่งเป็นปีที่เรามีเวลาค้นพบตัวเองให้มากที่สุด แล้วก็ใช้ชีวิตให้เต็มที่ครับสำหรับสถานการณ์ช่วงนี้นะครับ อาจจะต้องเรียนออนไลน์ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมเชื่อว่ามันให้เรามีเวลาได้ทำอย่างอื่นมากขึ้น มีเวลาอยู่กับตัวเอง แล้วก็มีเวลาตั้งใจเรียนมากขึ้นครับ ก็อย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับ เดี๋ยวก็จะกลับไปสถานการณ์เดิมนะครับ สิ่งที่ห้ามพลาดเลยนะครับ กับการเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ ก็คือกิจกรรมที่ทางมหาวิทยาลัย และรุ่นพี่ได้จัดเตรียมไว้ให้ครับ ซึ่งแน่นอนครับอาจจะเปลี่ยนแปลงนิดนึง อาจจะมีรูปแบบที่ไม่เหมือนเดิมครับ แต่รับรองว่ากิจกรรมแต่ละอย่างครับ สนุกและก็คัดสรรมาอย่างดีแน่นอนครับ
แมทธิวรุ่น 578 วิทยาลัยนานาชาติครับ ยินดีกับน้องๆ 63 ทุกคนนะครับ ที่ได้เข้ามาเรียนในรั้วมหิดลครับ เข้ามาปีหนึ่งก็แนะนำให้เข้ากิจกรรมให้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นที่ตัวเองชอบหรือไม่ชอบ มันคือช่วงเวลาที่หาตัวเองลองให้หมด รอบนี้รูปแบบอาจจะไม่เหมือนเดิม แต่ความสนุกจะเหมือนเดิมครับ